อะไรด้วยกันแบบนี้ แบบว่าเป็นกันเองไง ซึ่งทีนี้ก็ ถามว่าพี่อ๋อยนั้น มีเวลาอยู่กับพวกดูแลน้องๆอยู่ตลอดไหมพี่อ๋อยไม่ค่อยได้ คลุกคลีกันนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ ทำแต่งาน แต่ว่าก็ในบางโอกาสก็คือว่าพอเห็นน้องๆก็คือว่าบางคนอาจจะว่าไม่ได้สนิทกับผีแต่ส่วนใหญ่อะนะ แต่ว่าสภาพรวมแล้วก็คือว่าพี่อ๋อยรักน้องกันทุกคนเลย นะ
ครับ
แล้วก็ พี่อ๋อยว่าปีเนี้ย เมื่อว่าสังสรรค์กันแล้วค่อยส่งความสุขไป ปี56เนี่ยให้น้องๆมีความสุขกันทุกๆคนคิดได้ก็ให้ได้สมปรารถนากันเลย
อามีน
พี่อ๋อยก็ข้อแค่นี้นะ
ครับขอบคุณครับ
พี่อ๋อยให้เราไม่เป็น
เป็นไปได้สักเพลงครับ
นะ
เป็นไปได้ใช่ไหม
นึกไม่ออกกันนะ
มี